ดาวของคุณนักเรียนชั้นม สาม และม หกในปีศึกษา สองร้อยหก ห้าด้วยครับ น้ำแอร์ผมจบม หก ในที่ที่หกนี้ ผมขอขอบคุณนักเรียนชั้นม สาม และม หกทุกท่านในปีศึกษาสองร้อยหกสิบห้าด้วยความยินดี วันที่เจ็ดมีนาคมพุทธศักราชสองร้อยหกสิบหก คืองานพันก็ก็คือ ของชาวโรงเรียนท่าเสียก็คือ นางบัตรนิเทศในปีศึกษาสองร้อย หกสิบหก ในปีศึกษาสองร้อยหกสิบห้า ชั้น นักเรียนชั้นลำดับที่สามและหก อย่างนี้ นั้นผมขอ ขอบคุณ นะครูครูพิสาและผอ.ผู้ท่านและศิษย์เก่าจบแล้วผู้ท่านมาร่วม แสดงความยินดีให้ แด่นักเรียนชั้นม สามและม หกผู้ท่าน ที่จบการศึกษาในปีร้อยหกสิบห้า นั้น และผมขอกล่าว ประทานพรให้ นักเรียนนักเรียนนักเรียนชั้นม สามและม หกทุกท่านนี้ว่าการจบการศึกษานั้นคือการจบ การที่ทุกคนถ้าครอบครัวได้ให้ ดีดีใจและเสียน้ำตาดังกล่าวนั้นว่า บางทีก็ เรียนหาเรียนต่อถ้าเห็นว่าเรียนต่อที่หาอะไร คือให้เด็กให้เด็กให้ครอบครัวให้เรียนดีดีให้ครอบครัวดีใจเสียใจว่า ถ้าถ้า ถ้าลูกจบ การศึกษาแล้วก็พ่อแม่ดีใจที่สุด ครับ ผมขอตอบขอขอผมขอตอบแทนให้ นักเรียนชั้นมสามแม่ของทุกท่านทั้งขอให้ ให้ ผมผมและ ในลูกศิษย์ครูว่าหนางานและครูแต่งานว่า ขอให้นักเรียนทุกคนนักศึกษาทุกคน นักศึกษาของทุกท่าน พยายาม จะจ่อหรือว่าที่นี่ห้าเสียมก็ ดีที่สุดแล้ว และม สี่มห้าเป็นเป็นมหกไปศึกษาร้อยหกในทางนี้ ปีสามร้อยหกนี้ว่า นักเรียนม สี่และม ห้า จะเป็น เป็นเป็นเด็กม หกในปีศึกษาร้อยหกคือเลขหก ขอให้ นะ ให้นักเรียนทุกท่านจบการศึกษาจากทุกท่วนทุกประการทุกอย่างแรกคือก็คือนามปฏิเทศ นั้น ผมแต่แต่ด้วยครับ ผมครับ
กี่ปีแล้วที่เราเป็นเพื่อนกันมา เมื่อลองคิดคำนวณดูกันนานๆจะเดือดร้อนจะกังวลจะเบิกบานก็ไม่พ้นมาบรรยายให้กันฟัง กี่ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน คืนนานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนเธอเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขาแบบว่าคนที่เขารักกัน กิจวัตรประจำวันที่ผ่านมา ก็ไม่พ้นต้องเป็นเธอที่ยุ่งเกี่ยว เท่าที่เห็นก็มีแต่เธอแค่คนเดียวให้คิดถึงและไว้ใจได้ทุกที กี่ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน คืนนานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนเธอเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขาแบบว่าคนที่เขารักกัน ก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟน